นางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขต 2 อำเภอสันกำแพง ได้รับการประสานจากองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง ว่าถนนในพื้นที่บ้านร้องวัวแดง หมู่ 3 ตำบลร้องวัวแดง อำเภอสันกำแพง ถนนมีสภาพชำรุดเสียหาย ซึ่งอาจทำให้เกิดอันตรายแก่ประชาชนที่ใช้ถนนในการสัญจร จึงได้ประสานขอความช่วยเหลือ นายพิชัย เลิศพงษ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้อนุมัติเครื่องจักรพร้อมเจ้าหน้าที่สนับสนุนการทำงาน เร่งเข้าพื้นที่เพื่อซ่อมแซมและสร้างถนนแบบโอเวอร์เลย์แอสฟัลต์คอนกรีต เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในพื้นที่และใกล้เคียง ได้ใช้ถนนอย่างปลอดภัย ตลอดการทำงานครั้งนี้ นางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขต 2 อำเภอสันกำแพง ได้ลงพื้นที่ติดตามสนับสนุนการทำงานด้วย
องค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 7 บ้านร้องวัวแดง ต้องขอขอบพระคุณ ท่านนายกพิชัยเลิศพงษ์อนุสรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกับต้องขอขอบพระคุณทางท่านสจ.ปูน ที่ได้ดำเนินการช่วยอนุมัติงบประมาณ มาดำเนินการก่อสร้างถนนแอสฟัลติกคอนกรีตให้กับบ้านร้องวัวแดงหมู่ที่ 3 และหน้าวัดร้องวัวแดง ในครั้งนี้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ในการสัญจรไปมา รวมทั้งพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามาทำบุญที่วัดร้องวัวแดงดังนั้นองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดงร่วมกับผู้ใหญ่บ้านต้องขอขอบพระคุณท่านสจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับก็กับผม หลงบ้านร่องวัวแดงหมู่ที่3แล้วก็หมู่ที่7นะครับก็ ถนนเส้นนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากสจ.ปูนนะครับ แล้วก็ได้ประสานจาก หลวงพ่อวัดร่องวัวแดงเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงนะครับ ก็ที่ได้ประสานถนนเส้นนี้ขึ้นมานะครับ เป็นถนนเชื่อมทางผ่านบ้านร่องวัวแดง วัดร่องวัวแดงไปถึงบ้านม่วงเขียวนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณท่านนายกอบจเชียงใหม่ท่าน พิชัยเลิศพงศ์อดิศรนะครับ ก็ในนามตัวแทนของ เจ้าบ้านบ้านร่องวัวแดงตำบลร่องวัวแดงก็ขอขอบคุณนักๆนะครับขอบคุณครับ
เมื่อได้รับเรื่องร้องเรียนจากทางองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดงนะคะ เกี่ยวกับถนนที่มีความชำรุดเสียหายที่หมู่ 3 บ้านร้องวัวแดงตำบลร้องวัวแดงนะคะ ตอนนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นำโดยท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรก็ได้นำเครื่องจักรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ มาดำเนินการซ่อมแซมถนนแบบ Overlay Asphalt Concrete นะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนที่หมู่ 3 บ้านร้องวัวแดงตำบลร้องวัวแดงสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดิฉันนางสาวณกิตตาพ่วงตรงหรือสจ.ปูนนะคะ ต้องขออนุญาตเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในตำบลร้องวัวแดง ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ที่เล็งเห็นถึงความต้องการและความสำคัญของพี่น้องประชาชน และได้ส่งเครื่องจักรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่มาดำเนินการซ่อมแซมถนนให้ในครั้งนี้ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ